จาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย คือเมืองที่ทรุดตัวเร็วที่สุดในโลก ประชากรหนาแน่น รถยนต์และมอเตอร์ไซค์อันจอแจ จาการ์ตาคือเมืองที่คนราวสิบล้านคนอาศัยกระจุกกันอย่างไร้แบบแผน สลัม ควันพิษ รถติด คือปัญหาที่อยู่กับชาวจาการ์ตาในทุกลมหายใจ แต่อีกปัญหาที่คืบคลานมาน่ากลัวกว่านั้น นั่นคือบางส่วนของเมืองถูกคาดคะเนว่าจะจมอยู่ใต้น้ำในอีกราว สามสิบ ปีข้างหน้า สภาวะโลกร้อนทำให้จาการ์ตาเผชิญกับระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ไม่ต่างจากเมืองริมชายฝั่งอื่นๆทั่วโลก แต่สาเหตุหลักที่ทำให้ที่นี่มีความเสี่ยงในการจมอยู่ใต้น้ำมากกว่าเมืองไหนๆ คือพื้นดินของเมืองเองที่ทรุดต่ำลงทุกปี การสร้างตึกสูงเบียดเสียด ดินอ่อนตัว ไปจนถึงการสูบน้ำบาดาล ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองใหญ่คับคั่งแห่งนี้ทรุดตัวโดยเฉลี่ย หนึ่งถึงสิบห้า เซนติเมตรต่อปี หรือมากที่สุดราวหนึ่งไม้บรรทัด ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นจากภาวะโลกร้อน ยิ่งทำให้พื้นที่แห่งนี้อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากขึ้นทุกปี แต่กระนั้นเราก็ยังเห็นบ้านเรือนขนาดใหญ่และตึกสูงผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บ้านเรือนขนาดใหญ่ถูกสร้างบนที่ที่ถูกถมจนสูงกว่าระดับน้ำทะเล ห่างออกไปไม่กี่ร้อยเมตร แนวบ้านเรือนประชาชน สี่ถึงห้า หลังตรงหน้า คือแนวด่านหน้าของเมืองที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล อย่างที่มองด้วยตาเปล่าก็สามารถเห็นได้ หลายร้อยชีวิตยังอาศัยอยู่ในบ้านที่เบียดเสียด หลังคาเกยซ้อนกันจนเหลือแต่ทางเดินที่อับชื้นและมืด
tujuh belas kemarin masih yang satu dengkul.
เอตตี
Iya.
สาวชาวอินโดนีเซียราย
Masih, karena di sana belum selesai.
นี้อาศัยอยู่ที่ชุมชน แห่งนี้มาสามสิบห้า
Jadi airnya ke sini lewatin tanggul dia lewat.
ปีแล้ว เธอพาเราดูรอบๆบ้าน พื้นดินที่ทรุดตัวลงทุกปี ทำให้ผนังบ้านเต็มไปด้วยรอยร้าวที่ยาวและลึกขึ้นเรื่อยๆ บ้านที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลยังทำให้น้ำทะเลทะลักเข้าท่วมบ้านบ่อยครั้ง ผนังสีเหลืองที่เต็มไปด้วยรอยคราบสีดำ คือร่องรอยความชื้นจากการที่บ้านเกือบทั้งหลังเคยจมอยู่ใต้น้ำ แม้ในวันที่น้ำแห้งไปแล้ว ความอับชื้นเรื้อรังยังคงอบอวลอยู่ภายในบ้าน ความผูกพันกับพื้นที่และความยากจน คือเหตุผลหลักที่ทำให้คนที่นี่ไม่สามารถย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ ที่ผ่านมารัฐบาลอินโดนีเซียได้ทยอยย้ายคนออกจากพื้นที่เสี่ยง ให้ไปอยู่ในแฟลตที่รัฐบาลเตรียมไว้ให้ แต่สำหรับเอตตีที่ยังไม่ได้รับข้อเสนอจากรัฐบาล จึงยังต้องทนอาศัยอยู่ที่นี่ต่อไปขณะนี้กว่าครึ่งหนึ่งของเมืองจาการ์ตาอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ตามแนวชายฝั่งของเมืองจึงถูกกั้นล้อมไปด้วยผนังกั้นน้ำ ไม่ต้องคิดถึงวิวทิวทัศน์ริมทะเล หาดทรายและเกลียวคลื่นหรือป่าชายเลน มองออกไปมีแต่กำแพงที่เป็นป้อมปราการป้องกันไม่ให้น้ำทะเลบุกรุกเข้ามาในเมือง แต่หากพ้นกำแพงกั้นน้ำออกไป ทุกอย่างกำลังค่อยๆทรุดจมลงใต้บาดาล อย่างเช่นมัสยิดหลังนี้ ซากปรักหักพังของมัสยิดสะท้อนความจริงว่า น้ำทะเลจะค่อยท่วมทับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ และบ้านเรือนหลายหลังในจาการ์ตาอาจอยู่ในสภาพเช่นเดียวกันกับมัสยิดแห่งนี้ในอนาคต ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา จาการ์ตาทรุดตัวลง สี่ เมตร หรือเกือบเท่ากับบ้านสองชั้น สาเหตุหลักของการทรุดตัวคือการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้อย่างหนักหน่วง การสูบน้ำจากใต้ดินทำให้ชั้นดินต่างๆที่อยู่ด้านบนทรุดตัว บ้านเรือนและอาคารต่างๆจึงทรุดตามลงมา จนเมืองอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เมื่อเจอฝนในหน้ามรสุม ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้น แต่ไม่สามารถระบายลงทะเลได้ เมืองจึงกลายเป็นแอ่งขังน้ำอย่างดี แต่ปัญหาที่จาการ์ตาเจอไม่ใช่แค่เพียงน้ำท่วมขังรอการระบาย นอกจากน้ำในแม่น้ำที่ไหลลงทะเลไม่ได้ ยังเจอระดับน้ำทะเลชายฝั่งที่สูงขึ้นจนท่วมท้นเข้ามาอีก การป้องกันไม่ให้จาการ์ตาจมอยู่ใต้น้ำที่ตรงจุดที่สุด คือการหยุดสูบน้ำใต้ดินขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้เองที่ใช้เวลาและไม่ง่ายอย่างที่คิด ทุกวันนี้มีเพียงหนึ่งในสามของอาคารบ้านเรือนในจาการ์ตาเท่านั้นที่เข้าถึงน้ำประปา หญิงชาวอินโดนีเซียรายนี้ต้องออกมาสูบน้ำบาดาลในชุมชนทุกวัน เพราะการติดตั้งน้ำประปาช้า ยุ่งยาก และแพงไปสำหรับเธอ ส่วนสาเหตุที่จาการ์ตาไม่สามารถให้บริการน้ำประปาได้ทั่วถึง เพราะไม่มีแหล่งน้ำสะอาดที่เพียงพอ เนื่องจากจาการ์ตาเป็นอีกเมืองที่มีแม่น้ำสกปรกมากที่สุดในโลก สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับจาการ์ตาสะท้อนถึงการบริหารจัดการเมืองที่ไร้ประสิทธิภาพ รวมถึงการไม่ใส่ใจของมนุษย์ต่อโลก บ้านหลังเดียวที่ตัวเองอาศัยอยู่ การละเลยเรื่องเล็กๆได้กลายเป็นต้นตอของปัญหาหนึ่ง หลายๆเรื่องรวมกันก่อเป็นมวลคลื่นของปัญหาใหญ่ที่สาดซัดเข้าใส่จาการ์ตาอย่างรุนแรง นำมาสู่การตัดสินใจย้ายเมืองหลวง เป้าหมายคือข้ามจากเกาะชวาไปยังจังหวัดกาลิมันตันตะวันออกบนเกาะบอร์เนียว และล่าสุด รัฐบาลอินโดนีเซียประกาศชื่อเมืองหลวงใหม่ออกมาแล้ว นั่นคือนูซันตารา เราพูดคุยกับซูนูทริจติ ชาวอินโดนีเซียที่อยู่อาศัยและสร้างครอบครัวในจาการ์ตา ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับโครงการย้ายเมืองหลวง
Yeah, I mean, it's good, you know, Jakarta is now is really crowded. And then also in in Kalimantan, in East Kalimantan, it's that's the biggest island in Indonesia. And then there's still a lot of uh, like uh, forest, you know. And also in Kalimantan, it's a good income because the land, it's a lot of uh, coal mining. So <clears throat> probably it can, I mean, it, uh, they can make a good income from the coal mining. So you can build the new capital. It's, it's gonna be good. Yeah.
ความท้าทายไม่ใช่แค่การสร้างเมืองหลวงใหม่แข่งกับเวลาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการโยกย้ายคนและศูนย์กลางราชการและธุรกิจไปอยู่ที่นั่น การโยกย้ายพื้นที่ที่เคยเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างแบบนี้ย่อมใช้เวลา อีกทั้งคนหลายล้านคนก็น่าจะไม่ย้ายไปไหนง่ายๆในระยะเวลาอันใกล้ ตราบใดที่ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจยังอยู่ที่นี่
In the government. So like if they move to the new capital there, so all the office, the government office has to move also to the to the new capital for sure. But for me, uh, privately, like I'm not gonna, let's say I'm gonna, I'm not gonna move there because it's still a long time, and then maybe I'm already old at that time.
ตามแผนงานแล้ว โครงการย้ายเมืองหลวงใช้งบประมาณมากถึง หนึ่งล้านล้านบาท นับเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลอินโดนีเซีย มีเสียงต่อต้านจากบรรดานักสิ่งแวดล้อม เนื่องจากกังวลว่าการย้ายเมืองหลวงอาจส่งผลกระทบให้พื้นที่ป่าบนเกาะบอร์เนียวลดลง อย่างไรก็ตามขณะนี้โครงการเริ่มขึ้นแล้ว และโดยปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จาการ์ตาจะไม่ใช่เมืองหลวงแห่งสุดท้ายที่ต้องย้ายหนีน้ำ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ